สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดี FC มิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกท่านและสวัสดี FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง วันนี้มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้พูดถึงความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับ ความเคลื่อนไหวเรื่องใด หลายคนคงได้เบิ่งแหละครับบอกว่าในวันอาทิตย์รายการซูเปอร์เทน ที่บอกว่าอีหลาเฮานี่ บ่แม่น เป็นศิลปินอย่างเดียวอุ๋งอิ๋งบ่แม่นศิลปินแบบอย่างเดียว ไม่เป็นแค่ศิลปิน หมายถึงเป็นอย่างอื่น ก่อนจะว่าเรื่องอื่นเนาะมาพูดถึงงานการ ซูเปอร์เทนที่มีนักร้อง ฮักแพงออกรายการที่มาอีหลาเฮาเป็นเซอร์ไพรส์ มาเซอร์ไพรส์ ฮักแพงนะครับเนาะผมก็พูดถึงผมก็ได้เบิ่งคลิปนั้นอยู่แล้วคลิปซูเปอร์เทน สิ่งหนึ่งที่ผม เห็นมาแรกๆนั่นก็คือการร้องเพลงของฮักแพงครับพี่น้อง อันนี้ FC ฮักแพงจะเพิ่มมาว่าผมเด้อผมจะพูดถึง ถามว่าตั้งแต่ฟังเสียงน้องที่แรก กะ ตั้งแต่มาร้องใหม่ๆกะเสียง ไปผมเอาไปฝึกไปหยังไปต่างๆนี่ ผมได้ฟังอีก ที่รายการซูเปอร์เทนเมื่อคืน ที่ออกรายการวันอาทิตย์มหันที่ผมดูเบิ่งเนาะพี่น้อง น้องยังมี ก็คือน้องยังเสียงขึ้นจมูกอยู่พี่น้องบ่ทันได้ แตกต่างกับตอนแรกปานใดแต่ก็ ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ช่วงที่น้องร้องคู่กับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็จะเห็นความแตกต่างของเสียงทันทีเลยว่า เสียงแนวอีหลาจะไปอีกแบบหนึ่งเสียงแนวของฮักแพงไปอีกแบบหนึ่ง จะคีย์เสียงจากคนละแบบทันทีบางคน บ่ได้พูดถึง ไปฟังมันก็ได้ครับช่วงที่ฮักแพงที่อีหลาอุ๋งอิ๋งเข้ามาเซอร์ไพรส์ฮักแพงเสียงมันจะ ไปคนละโทน แล้วอันนี้แล้วแต่ผู้มักแต่ผมพูดถึง แรกๆน้องฮักแพงเข้ามาก็จะมีเสียงขึ้นจมูกหน่อยนึง ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่ครับก็ถือว่า ก็ยังพัฒนาครับเนาะถือว่าน้องอาจจะฝึกอยู่ตอนนี้ นั่นแหละครับสำหรับอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานี่ เป็นไอดอลทุกคนพี่น้องแม้แต่ฮักแพงโซเฟียและก็ทุกๆคนที่ออกรายการซูเปอร์เทน คือพิธีกรเพิ่นว่านี่ว่า อุ๋งอิ๋งบ่แม่นบ่ได้เป็นแค่ศิลปิน น้องเป็นไอดอลน้อง เป็นไอดอลหลายๆคนที่อยากเติบโตไปเหมือนคืออีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาเพราะว่าน้องก็ ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งพี่น้องมีรถมีบ้านห่างจากความ หมายความลำบากมาก่อนที่กี้น้องก็อยู่บ้าน ผู้ใดติดตามแรกๆสิเห็นบ้านน้องแรกๆสิเป็นจั่งใดนอนหลังคอกควายนอนในคอกวัวก่อนที่จะมาเป็นอุ๋งอิ๋งซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยซุมื้อนี้ก็ บ่ธรรมดา แต่น้องกะสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่น้องกะ ถือว่าน้องวางตัวได้ดี การอยู่การกินกะ คือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงนี่แหละครับ ก็เลยเป็นแนวที่มาของว่าอุ๋งอิ๋ง ไม่ใช่ศิลปินอย่างเดียว เป็นถึงไอดอลเป็นถึงให้ รุ่นน้องหลายๆอยากเป็นคืออุ๋งอิ๋ง อยากเก่งคืออุ๋งอิ๋งและอยากมีความสามารถคือ พี่อุ๋งอิ๋ง นี่แหละครับฉัน ศิลปินดีๆอย่างอุ๋งอิ๋งเนี่ย ฉันว่างโตกับมีผู้ละกับมีเล็กน้อยรุ่นน้องๆนี่ อยากเอาไปเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะว่า อุ๋งอิ๋งการแต่งตัว การวางตัว และการเข้าหาผู้ใหญ่ อันนี้น้องเป็นไอดอลเลยครับสำหรับอุ๋งอิ๋งสามารถ เอาแนวทางของน้องอุ๋งอิ๋งไปเติบโตได้พี่น้อง และก็ความอดทนต่างๆอุ๋งอิ๋งก็ผ่านมาเบิดแล้วพี่น้อง ตั้งแต่เกิดเรื่องดราม่าต่างๆ คลิปนี้ก็จะความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา มาฝากครับ ว่า น้องไปเซอร์ไพรส์ฮักแพงนี่เป็นจังได หลายคนอาจจะเห็นคลิปแล้วครับ แต่ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่า อุ๋งอิ๋งนี่เสียงยัง บ่เปลี่ยนแปลงม่วนคือเก่าครับ สุดท้ายนี่อย่าลืมนะครับผลงานฝากติดตามผลงานน้องอุ๋งอิ๋ง และผลงานน้องฮักแพงที่น้องมา ออกรายการซุปเปอร์เทนก็เข้าไปให้กำลังใจกันครับว่า ศิลปินทั้งสองคนนี้ มาด้วยความ ก็อยาก บ่อยากจนนะพี่น้องมาด้วยความ อยากมีชื่อเสียง อยากมีความ หนีความลำบากกะ ฝาก FC ทุกท่านเป็นกำลังใจแล้วก็มักผู้ใดเชียร์ผู้นั้น บ่มักกะอย่าไปว่ากันครับพี่น้องมักไผมักมัน แต่สำหรับผมกะ สนับสนุนศิลปินวงสาวน้อยคือเก่าครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ